แปลกจริงๆอะเมื่อคืนข้าแค่ดื่มไปไม่กี่จอก ทำไมถึงหลับลึกขนาดนี้
เออ
เออนี่ เดี๋ยวข้าทำเอง
เออ เออเออ เออ เออเออ
เจ้ายังเจ็บอยู่ไหม
เออเออ
เออฮะ
เออ
อืม
เออ
ข้ารู้ว่าพี่ใหญ่ลงมือกับเจ้าหนักมาก แต่ว่าเขาเป็นพี่ของข้า ข้าไม่อาจ
เออ เออ
<laughs> แล้วก็ตอนนี้ พี่ใหญ่ก็ได้ยกโทษให้ข้ากับท่านพี่หมี ง้อเอียน รอข้าแต่งงานกับท่านพี่หมีก่อน และข้าจะไปสู่ขอจือเอียนให้เจ้า <laughs> หืม <laughs> ไม่รู้ว่าท่านพี่หมีตื่นหรือยัง
อืม อืม คุณหนู คุณหนู คุณหนูตื่นได้แล้ว
อืม
คุณหนูตื่นได้แล้วค่ะ
อืม อืม
ฮะ คุณหนู
เออ อืม
คุณหนู เมื่อคืนนี้
เจ้าอย่าพูดเสียงดังไป
ถ้าอย่างนั้นเมื่อคืนคุณชายสามมาที่นี่อย่างนั้นเหรอ
คือ พูดจาเหลวไหล
<laughs> ยินดีกับคุณหนูด้วยนะคะ
หากเจ้ายังจะพูดอีก ข้าจะตีเจ้านะ
ข้าพูดจาเหลวไหลที่ไหนกันเล่าข้าแค่แสดงความยินดีกับท่านด้วยต่างหากล่ะ <laughs>
昨夜饮下交杯酒，恭喜小姐做新娘。天桥安排众举手，小姐何必满面羞？此言不可话乱讲，昨夜只是太荒唐。闺阁之训皆最终，思想起来心慌慌。你与公子心相依，早晚也要结夫妻。此事不准再提起，被人发觉惹小鸡。
คุณหนู
พอแล้ว จือเอียนจำไว้นะ เรื่องนี้ไม่ว่าจะยังไงห้ามบอกให้ใครรู้เด็ดขาด หากว่าเรื่องนี้ไปถึงหูฮูหยิน นางก็คงจะคิดว่าข้าเป็นเพียงแค่ผู้หญิงใจง่ายคนหนึ่งเท่านั้น เจ้าเข้าใจไหม
<laughs> รับทราบ
อืม
ฮะ
นะ
นั่นใครน่ะ
จือเอียนข้าเอง ท่านพี่หมีตื่นแล้วหรือยัง
คุณหนูของข้า
อย่า
คุณชายสาม คุณหนูเขา
อืม
คุณหนูยังไม่ส่างเมาดี ตอนนี้ยังไม่ตื่นเลย
เมาเหรอ ไปอะไรไหม เมื่อคืน เพราะข้าไม่ดีเอง
คุณหนู
อืม อืม
คุณชายสาม คุณหนูยังหลับอยู่เลยค่ะ ข้ายังคงเปิดประตูให้ไม่ได้
ไม่เป็นไร ฝากเจ้าดูแลนางให้ดี ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้ามาใหม่
รับทราบค่ะ
นี่ <laughs> โธ่
เมื่อคืนนี้ ข้าไม่น่าให้ท่านพี่หมีดื่มเยอะเช่นนั้นเลย
เออ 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 เออ
ฮะ ท่านตันหลิมมาหาข้าเหรอ
อา
ได้ ไปกันเถอะ
<chuckles>
ตันหลิมคารวะคุณชายสาม
ท่านตันหลิมไม่ต้องเกรงใจ เชิญนั่ง
ได้เชิญ
ท่านตันหลิมมาหาข้าทำไมเหรอ
เรื่องแรกใต้เท้าให้คนส่งสารมา กองทัพของเล่าปีและซุนกวนเข้ามาขัดขวาง ศึกนี้คงน่าจะยืดเยื้อ ใต้เท้าจึงต้องแจ้งให้เราทราบ
ทำไมเป็นเช่นนั้น หากท่านพ่อไม่จัดการซุนกวนและเล่าปี ราชวงศ์ฮั่นก็คงต้องสั่นคลอนและไม่ปลอดภัย
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
ฮะ ยังมีอีกเรื่องเหรอ
อืม
เรื่องอะไรอ่ะ
คุณชายสาม ท่านรู้หรือไม่ ที่ใต้เท้าแต่งตั้งให้หัวหิม ดูแลวังหลวง
อืม ข้ารู้แล้ว ท่านพ่อคิดไว้ว่าระหว่างที่ท่านออกรบอาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายดังนั้นจึงแต่งตั้งให้ท่านหัวไปดูแล
ไม่จริงหรอก ตอนนี้เขาไปที่หูโต อยู่ที่วิหารระฆังทอง
อะไรนะ
เอ้ย ก่อนที่ขุนนางจะเข้าเฝ้าฝ่าบาท พวกเขาทั้งหมดต่างต้องถูกค้นตัว หากว่าผู้ใดขัดขืนหรือไม่ยินยอม หัวหิมจะให้คนจับตัวไป ตอนนี้บรรดาขุนนางเหล่านั้น ต่างก็หวาดกลัว แล้วแซงเป็นว่าป่วย ไม่เข้าราชสำนัก ฮ่องเต้และฮองเฮาเหมือนถูกกักขังบริเวณ
หัวหิมกล้าทำเรื่องใหญ่เช่นนี้ แล้วท่านพ่อรู้เรื่องพวกนี้ไหม
คุณชายสาม ท่านเป็นผู้ฉลาดหลักแหลม ท่านคิดว่าหัวหิมจะเป็นคนคิดเรื่องนี้เอง และกล้าลงมือด้วยตัวเองอย่างนั้นเหรอ
หมายความว่า
อืม
听闻陈琳弦外音，不由自见心凛凛。花心是蝶的倾心。